เหรอเจออะไรบ้างไหมวันนี้แต่น้ำเยอะวันนี้
ฝนมันตกก็เลย
ใช่ไหม
เข้าเซิร์ฟ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ความเมลเหนื่อยเนี่ยวันนี้ทำไมดูอ่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ ต้องลาจากกับปากช่องมาอยู่กี่วันนะคุณดำ ตั้งแต่วันแรกๆเลยมั้ย
ตั้งแต่วันแรก
โอเควันนี้จะถอนกำลังแล้วนะ จิ๋วใช่ไหมเนี่ย ความเมล
เนวครับ
นี่ใครนะเนว
เนวที่แปลว่าตะปู
อ๋อตะปู
เนว
ไม่หงอยยังเลยวันนี้เฮ้ยไม่อยากกลับเหรอ หรือว่าเหนื่อย จิ๋ว วันนี้พาแต่วันนี้ฝนตกนะจะไปว่ายน้ำไหมครูขอบคุณมากนะทุกทั้งทีมคุณหมอ ขอบทั้งทีมเลยที่ช่วยกันมาตลอดนะ วันนี้ก็วันที่ต้องลาจากไปวันนี้ทำบุญแต่หน่วยใหญ่ก็เริ่มถอนกำลังแล้วแล้วก็กลับในที่ตั้งนะ ก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ แต่ก็
เชิญท่านผู้ว่าไปเยี่ยม
ได้เดี๋ยวไปเยี่ยมที่ ปากช่องใช่ไหมศูนย์การทหาร ศูนย์ทหารที่ปากช่องขอบคุณทุกคนเลยนะโอ้โห แล้วออกกันกี่โมงวันนี้
ก็เสร็จจากพิธีสงฆ์แล้วก็จะเซิร์ฟรอบสุดท้าย
อ๋อแล้วก็ไปนะหลับแล้วจิ๋ว เหนื่อยลูก น้องเมลก็นอนตามแล้ว เหนื่อยนะเนี่ยน้องเมล
สู้ตั้งแต่วันแรก
เหนื่อยไหมลูก เนวสบายนะไม่เลอะตัวไม่เลอะ ไอ้ดอมเมลนี่นอนนิดเดียวก็เลอะแล้ว จิ๋ว
เดี๋ยวนี้อยู่ตั้งแต่วันที่สอง
นะ เป็น หนุ่มกรุงเทพไปแล้วไม่อยากกลับปากช่องแล้วโอเคเราจะไปเยี่ยมนะครับทุกคนนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศมันสุดท้ายก่อนขอบคุณมาก โอ้วันนี้หล่อเลยเว้ย ครับ อ๋อฝากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยร่วมกตัญญูไปยัง ของไปไหน เก็บของแล้ว ตอนนี้บ๊ายบายนะขอบคุณมากนะ แล้วเจอกันอีกทีถ้าจำเป็น แต่ก็อย่าเจอเดี๋ยวนะ <laughs> ขอบคุณมากนะเข้มแข็งมากโอ้เป็นเพื่อนบ้านกันมา เป็นแล้วถอนไปอยู่ไหนกันเนี่ยกลับ อยู่ที่ไหนบางพลีเหรอโอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณมาก ได้ครับหวังว่าไม่มีอะไรอ่ะ วันนี้บรรยากาศก็ฝนปล่อยแต่เช้านะทีมโดน ถอนกำลังยัง เก็บของนะหนีฝนแล้วเอาเตรียมกัน ทีมโดนก็ช่วยมาตลอดขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมาก บรรยากาศก็เงียบเหงาวันนี้เพราะว่าเตรียมเดี๋ยวนี้ เย็นสบาย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูไซต์หน่อย ก็ขุดจนไม่รู้จะขุดอะไรแล้วฮะเกลี้ยง พี่ฐานช่างสวัสดีครับ เตรียมไปยัง อีก2 วันมั้ง ถอนไปไหนเนี่ย15เหรอ รอคำสั่งนะขอบคุณมากเลยนะ มากี่วันแล้วเนี่ย ผัดเวียนมา ขอบคุณนะครับนี่จากลาดลีเหรอที่ไหน โอเคขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเช้านี้ก็มีพิธีสงฆ์ฮะมีพิธีจากวัดป่านะ ก็ทำมาวินตักบาตรแล้วก็ ครั้งสุดท้าย นะ เราก็คงพยายามทำดีที่สุดแล้วแหละว่า อ้าวพวกเราเป็นไงขอบคุณมากนะ หมดแล้วไปหมดแล้ว อ๋อใช่ขอบคุณมากเลย ต้องเอาเครื่องเติมน้ำมันเครื่องจักรจะได้กลับบ้านได้ สายงานก็เกลี้ยงเลยนะเกลี้ยงเลย แล้วก็มีน้ำท่วมหน่อยนึง เพราะว่า ทหารช่างก็เตรียมตัวกลับ อุปกรณ์ต่างๆนะ บรรยากาศก็โอ้45 วันนะมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปลาทหารช่างก่อน เช้านี้ก็จะมีทำบุญกันนะใครอยู่แถวนี้ก็มาตักบาตรได้นะ พระป่าท่านจะเดินจากปตท.มาทางนี้นะ แล้วก็น่าจะเข้าทางซอยข้างๆ สวัสดีครับพี่พร้อมยัง ไปแน่เปล่า เดี๋ยวต้องขับรถกลับลาดลีเหรอหรือไงโอ้ค่อยๆไปนะ ขอบคุณมากนะพี่ทหารทุกคนเข้มแข็งมากขอบคุณมาก อะไรแก
มันเละค่ะ
ฮะโอ้โหเธอใส่รองเท้า นั่นหม้ออะไรอ่ะน้ำเต้าหู้เหรอ นี่รถทหารก็เตรียมตัวกลับ วันนี้ก็มีฝนเหมือนกันมาสั่งลาเนาะ ไซส์ที่แต่ก่อนสูง ก็ เหลือแค่นี้แล้ว แต่นั่นนะแต่น้ำน่าจะท่วมเพราะเมื่อคืนฝนตกอยู่แต่เขากำลังระบายออกอยู่ โอ้โหก็ ขอบคุณนะน้องมาขนของมาข้างบนเหรอ เมื่อวานก็มีน้ำนิดหน่อยอ่ะพระท่านก็มากันละ เราก็อยู่กันมานานเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ก็ส่งกำลังใจมาให้ที่หน้างานอย่างต่อเนื่องนะ นี่เหมือนเขามีสายสิญจน์หรือเปล่าเนี่ย จากตึกที่สูง ก็เหลือเท่านี้อ่ะเราก็ส่งต่อนะหน่วยงานรับผิดชอบก็ไปดูแลกันต่อว่า ใคร จะต้องปรับปรุงอะไร ใครรับผิดชอบอะไรนี่เราก็ถือว่าเราก็ส่งต่อน่าจะส่งวันที่15แหละตอนนี้ก็เป็น วันที่ถอนกำลังกัน ทำบุญ ตอนเช้านี้ก็จะมีฝนหน่อยนะครับก็วางแผนการเดินทางกันดีนะ อาจจะมีฝนตกแรงในบางจุด ก็จะเหลือมีเป็นเหมือนเสาที่เก็บไว้เป็น หลักฐานหน่อย ดูแล้วก็เศร้าใจเหมือนกันนะ ก็ครับ ส่งใจไปถึงผู้ที่ตกค้างอยู่แต่ก็ สุดท้ายก็ฝนก็พากลับบ้านทุกคนอ่ะนะ ไม่น่าเชื่อนะ เห็นพระท่านเดินมาเป็นแถวแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรมากนะเป็นทีมงานแหละเราก็เพียงแค่คนให้กำลังใจเขาแต่ว่าโอ้คนที่อยู่เบื้องหลังนี่เป็น พันเป็นหลายพันคนนะที่ช่วยกัน ส่วนคนที่หาไม่เจอ7 คนผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีพบจาก DNA จากชิ้นส่วนที่เราส่งไปพิสูจน์หลักฐานที่รอ confirm นะ สวัสดีครับเอ๊ะตกลงเขามีใส่บาตรไหมเนี่ย เปลี่ยนแผนใช่ไหม
ให้ผู้บริหารใส่บาตรด้านบนชั้น3
เพราะว่าพระผลเยอะอ้าวพระท่านมาแล้ว พวกเราก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะวันนี้ อยู่ตั้งแต่วันแรกกันนะเนี่ย เหตุการณ์นี้มันก็เปลี่ยนชีวิตไปคนหลายร้อยคนนะ เราขึ้นข้างบนดีกว่า เชิญครับ
ผู้ว่าที่ชั้น3เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันผมขึ้นชั้น3แต่
เขาให้มาใส่บาตรที่นี่
อ๋อเพราะว่ามันตกใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเลยจ้ะระวังด้วยนะ เขาเปลี่ยนแผนนะตกลงมาตักบาตรข้างใน ข้างนอกมันเปียกอะมั้ง เดินระวังด้วย
เข้ามาชั้น3เขาใส่ชั้น3เลย
ง่ายๆดี โอ้โหใครเอาทุเรียนมาใส่บาตรเนี่ย สวัสดีจ้า ขอบคุณมากลูกตันยู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พี่คะนิมนต์เข้าข้างในได้ไหมคะ
หลวงพี่ระวังตก
อย่าฝ่าแนวกั้น
<laughs> สาธุครับท่าน
อ๋อท่านผู้ว่าอ๋อ
สวัสดีน้องหิ้วหม้ออะไรมาเนี่ย หม้อข้าวเหรอสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสาธุนะ สวัสดีเรียบร้อยดีไหมเทศกิจ มีโรยตัวด้วยเหรอโรยตัวอะไร ใครโรยตัว สวัสดี เจอเลยครับ
ถามผู้ว่าแล้วกัน
เลยเอาเลยนี่เข้าไปเลยข้างในเนี่ยผมก็ไม่รู้ไงผมไม่ได้เป็นคนจัด สาธุครับท่าน วันนี้ก็มารับบุญกันตอนเช้านะ
ขอถ่ายรูปกับท่านทั้งรูป ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับเชิญเลยครับ มาจากวัดไหนกันนี่ รู้ไหมท่านมาจากวัดไหนครับไม่รู้
วัดป่าเขา
อ๋อวัดป่าเขา สาธุครับท่าน สวัสดีครับ พี่กวาดเป็นไงเรียบร้อยไหม สบายดีนะ ใกล้จบแล้ว ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ไปเลยมานิมนต์ท่านเอ้ยเป็นไง โอ้สบายดี
สบายดีครับเพิ่งหายป่วยครับ
เป็นไรอ่ะโควิดเหรอ
ไม่วิดครับ
ตอนนี้โควิดเยอะนะระวัง โดน เป็นไงบ้าง ถอนยัง
เก็บของแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากเลยนะทุกอย่างขอบคุณมาก บรรยากาศก็เศร้านะเช้านี้ อันนี้คือซากตึกที่ไม่เหลือแล้วแล้วก็ขุดจะไม่เหลืออะไรแล้วก็มีเหลือซากไว้ให้หน่อยหนึ่งก็ใครอยากจะไปตรวจสอบก็ตรวจสอบได้นะเสา มีกำแพงอยู่บ้างขุดจนพรุนไปหมดแล้วกำแพง ตรงไหนมีน้ำท่วมขังก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ โอเค พระมาแล้วผมคงไปดูทำพิธีกรรมก่อนนะ ตอนแรกจะใส่บาตรข้างนอกอาจารย์เนตร เป็นไงบ้างอาจารย์โห ขอบคุณมากเลย
ก่อนต้องมา
โอ้รู้มาบ่อยอยู่แล้ว เรียบร้อยไหม
วันนี้ก็เลยมาใส่บาตร
เอาดีฮะช่วยกันทำบุญขอบคุณมากเลยอาจารย์สบายดีนะขอบคุณมากเลยนะ45 วันนะเนี่ยที่ลุยกันมาเนี่ย40 วันขอบคุณนะ
อ๋อท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
โอ้มามอเตอร์ไซค์เลยเว้ย สาธุครับท่าน จากวัดไหนเนี่ยท่าน อ๋อสาธุครับ
เสียพี่ถือ กระทะขาลง
เอาไปเลย
ท่านว่าท่านเจสาโร
ฮะ อยู่ไหนอ่ะ
เข้าไปแล้ว
ผมไม่ค่อยรู้จักเดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยว ดีครับพระมาหลายรูปนะวันนี้ร้อยกว่ารูป เป็นสายวัดป่า แต่ก่อนมันสูงนะสูงกว่าตรงนี้อีกเนาะ ลื้อไปโหหลายหมื่นลูกบาศก์เมตรหลายหมื่นตันกันนะ เดี๋ยวเราก็ส่งไม้ต่อนะ เดินไหวกันไหมเนี่ย สวัสดีอ่ะเชิญเลยจ้ะ ออกกำลังกายหน่อย ลำบากเลยฝนมันตกเนาะ โอ้โห ถึงแล้วจ้ะ เอาหมอสวัสดีครับ หมอสวัสดีครับ เอ๊ะใช่ป่ะอาจารย์หมอป่ะนี่ ไม่ใช่อาจารย์ ผมนัชชาติครับ น้องหมอหันชายครับอาจารย์ ไลฟ์สดอยู่นะ อาหวานเป็นไงขอบคุณมากเลยนะขอบคุณนะ สวัสดีครับ โอ้เดินขึ้นมาข้างบนเลย เหนื่อยไหมอาจารย์ ใช่ครับเดี๋ยวไปครับ อะไรครับ ฮะ กันฝนครับ <laughs> ไม่รู้ว่าฝนตก โดนจานแซวว่าจุดไหน สวัสดีมาจากวัดไหนเนี่ย นครสวรรค์เลยเหรอมากี่โมงเนี่ย โอเคขอบคุณมากนะ เฮ้ย อะไรพูดอะไรกันเนี่ย เอาไหว้เหรอไปที่ไหนอ่ะ ข้างๆเหรอ สวัสดี สวัสดีครับโอ้พระก็มาเยอะ คนก็เยอะญาติโยมก็เยอะ สาธุครับท่าน ขอบพระคุณครับท่านมาเอ้ยพี่ใหญ่ ท่านมาทุกวันเลย40-50 วันนะเนี่ย
มา45 วัน
โอ้45 วันพี่ใหญ่
ครับ
ขอบคุณมากเมื่อวานไปหาไม่เจอ
ครับผมพอดีไปภารกิจข้างนอกครับ
แล้ววันเป็นไงเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเดี๋ยววันนี้ไปรายงานตัวครับ
ลูกเขาเหรอเข้าได้ยัง
ลูกไปรายงาน ที่โรงเรียนวัดศรีเอี่ยมครับ
โอเค
ท่านผู้อำนวยการเขตบางนาครับ
โอเคแต่เราไม่ได้อะไรพิเศษนะเหมือนกับคนทั่วไปแต่แค่อำนวยความสะดวกให้เขาก็ดีเขาดีใจไหม
ครับ ครับผู้ว่าครับดีใจครับ
ท่านผู้ช่วยสบายนะครับขอบคุณนะ
สบายดี
โอ้นี่พระคนมาเยอะญาติโยม
ครับ
ตอนแรกจะตักบาตรข้างล่างมันฝนตกลำบาก
ฝนตก เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่าใส่บาตรที่นี่เลย
ได้ครับคนเยอะดีนะ
ใส่บาตรด้วยมัน
แล้วใครมีนิมนต์พระมานี่เยอะเลยนะหลายวัดเลยเนี่ย
หลวงพ่อบุญช่วยท่านผู้ว่าหลวงพ่อบุญช่วยวัดป่าภูริทัศน์ท่านนิมนต์พระสายกรรมฐาน
อ๋อ อ๋อ ใส่มาฐานมานะครับ
ใช่ใช่อาจารย์ชยสาโรท่านก็จะ
อ๋อมาไหม
มาด้วย
อ๋อเห็นผู้ใหญ่มากันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อสาธุครับท่าน
นี่โยมจุ๋มผู้ที่ประสานพระสายกรรมฐาน
สาธุครับ
ท่านผู้ว่ากทมท่านผู้ว่ากทม
ขอบพระคุณมากนะครับนี่สนิทกันนะหวาน
ค่ะ ภรรยาสงกรานต์อิสระ
อ๋อ
พี่นกเขา
อ๋อครับ
แต่ก่อนไปว่ายน้ำ
อ๋อด้วยกันพี่เขาว่ายเก่งพี่เขาระดับทีมชาติ
ก่อนไปว่ายน้ำ
มา โยมขอเชิญ
อ่ะแล้วพวกเรามาครบไหมเนี่ย
ครับ
ทีมงาน
ก็เจ้าที่ที่ปฏิบัติงานมาทั้งหมดครับ
โอเค เอ๊ะเขามีเห็นโยงสายสิญจน์ไปรอบที่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อดีนะ
วิ่งไปทั่วบริเวณเลยครับ
อ๋อ สวัสดีจ้ะ
รองเจ้าวาดนี่ไม่เอาอะไรเลยนะเนี่ย
สวัสดีจ้า อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะ ทำบุญก็ตั้งใจตั้งจิตตั้งใจมาด้วยกันได้ผมก็คงประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวขอไปดูงานก่อนนะ ก็วันสุดท้ายแล้วมั้ยจริงๆแล้วก็จะเหลืออีก2 วันแต่เป็นการถอนกำลังนะอุปกรณ์ทั้งหลายก็เริ่มทยอยถอนกันแล้วก็เหลือหลักๆก็เป็นของกทมของทหารที่ยังอยู่เขามีเอกชนบ้างบางเจ้านะ แต่ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นของ ทหารของกทมก็เอกชนก็เริ่มถอนเพราะว่าก็ต้องทำงานของเขาเหมือนกัน โอเคครับก็ส่งใจให้ทุกคนนะเหตุการณ์ที่มันก็เปลี่ยนชีวิตหลายคน แต่ว่าก็หวังว่าเราจะมีอะไรที่ดีขึ้นจากเหตุการณ์นี้นะเป็นบทเรียนที่เรามาปรับปรุง ในส่วนของเราเองก็ต้องมาดูเรื่องระเบียบต่างๆเรื่องการทำงานหน้างานต่างๆเหมือนกัน โอเคสาธุนะเดี๋ยวไปทำงานก่อน นะ